แม็กทันเปล่า
คือมันต้องเลือกโฟกัสคนหนึ่งอ่ะ
ทัน
ชิบหายแล้ว ต้องเลือกโฟกัสคนหนึ่ง
เลือกให้ถูก
อ่ะรอลุ้นแล้วกัน
ปล่อยพลังท่าอะไรเนี่ย
รอลุ้นแล้วกันว่าฉันจะ
ถ่ายรูป
ชัดใคร
โฟกัสใคร
เดี๋ยวนะนับด้วยดินับด้วยดิ
อ่ะ พร้อมแล้วไหม
1 2 3อย่างนี้เดี๋ยวจะได้กระโดดไง
หนึ่ง
กระโดดมีกระโดดด้วยไง
เดี๋ยวนะคะ
ว่า
ขออีก5 วิให้คนเดินผ่านไปแป๊บหนึ่ง
ให้ยืนทำใจแป๊บนึง <laughs> อ๋อจะกระโดดเหรอ โอเคอ่ะ
โอ้ยอยากกระโดดมั่งอ่ะ
โดดถอยหลัง
อ๋อ
เขาเล่นกันอ่ะเข้าใจป่ะ
ไปปล่อยพลังใส่กัน
เข้าใจค่ะเข้าใจ
เอามันต้องบอกธีมก่อนถ้าไม่บอกธีมเนี่ยแล้ว
เข้าใจไหม
เข้าใจ
จะต้องปล่อยเลนให้ปล่อยให้ อ่ะ
คนถ่ายอะนับพี่ต้องนับดิ
มัน1 2 3 1 3 2 1อ่ะ
1 2 3ก็ได
มันต้องเรียกว่า1
้
2 3 1 3 2 1
อ๋อยมันเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูมาแล้วเนี่ยนี่7 8 9ก็ได้
โอเค1 2 3
โอ้ย
คุณยิงไป50 รูปแล้ว
อ่ะรอไงไม่มีแบบ
สามท่านี่กูก็ยิงซะเหนื่อยเลย
นี่เก่งเก่งแล้วขี้แตกเลย
อ่ะ นี่ก็ เอา โห นึกว่าท่าใหญ่แบบ
มา เร็ว เร็วเต๋า
แป๊บนึงครับ2 3
ได้ปะ